ตำบลหนองหงษ์เป็นพื้นที่การเกษตร ผู้คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร เป็นชุมชนที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต โดยมี เจ็ด ภาคีเครือข่ายการพัฒนา ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน เน้นการพึ่งพาตนเองแก้ไขปัญหาความยากจน มีการฝึกอบรมอาชีพให้ความรู้ และในตำบลมีศูนย์การเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมให้คนในตำบลมีอาชีพ มีรายได้ สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน